เขมรเตือนลาวระวังโจรสยามจะขโมยพระ แต่เดี๋ยวนะทำไมมีแต่คนเขมรล่ะที่มาคอมเมนต์เคลม สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเนี่ยเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงแต่ว่ามีเพื่อนบ้านด้านติดแม่น้ำโขงเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือเรื่องของเรื่องมาจากเรื่องที่มีการค้นพบพระพุทธรูปที่เขาว่ากันว่าเป็นของโบราณนับพันปีของทางฝั่งสปป.ลาวนั่นแหละครับซึ่งหลังจากที่ทางลาวเนี่ยขุดค้นพบองค์พระแล้วก็มีการประโคมข่าวกันว่าเป็นของเก่าแก่โบราณแล้วมีทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านโลหะของไทยนะครับออกมาบอกว่าจากการประเมินด้วยสายตาแล้วเนี่ยลักษณะของเนื้อโลหะไม่น่าจะเก่าขนาดนั้นลองตรวจสอบดูหน่อยไหมเผื่อว่าจะมีการจัดฉากเพื่อเอาความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมาหลอกปั่นหัวประชาชนนะครับเพื่อหวังผลอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งพอทางประชาชนคนลาวเนี่ยนะครับได้ยินก็เกิดอาการของขึ้นนะครับจนมีการปะทะคารมกันบนโลกออนไลน์กับทางฝั่งประเทศไทยซึ่งสุดท้ายแล้วบทสรุปก็น่าจะจบที่ไม่มีการตรวจสอบอะไรนะครับก็เมื่อเจ้าของคือสปป.ลาวเนี่ยเขาสบายใจที่จะเชื่อแบบนั้นก็คงจะห้ามอะไรไม่ได้ละครับ แล้วแน่นอนว่าเมื่อมันมีเรื่องราวข่าวใหญ่ประเด็นร้อนแบบนี้เกิดขึ้นนะครับมันก็ย่อมจะมีสื่อหลายประเทศนำข่าวนี้ไปเผยแพร่ ในประเทศของตัวเองซึ่งแน่นอนว่าประเทศที่ยิ่งใหญ่อย่างกัมพูชาเองก็ไม่เว้นครับและเมื่อมีการนำคลิปการขุดค้นองค์พระเนี่ยไปเผยแพร่ผมเลื่อนไปเจอคอมเมนต์ของชาวเขมรนะครับเพียงแค่คอมเมนต์แรกเนี่ยเขาก็มาบอกไว้แล้วว่าระวังพวกโจรสยามนะเผลอไม่ได้พวกมันต้องขโมยนั่นแหละครับทำเป็นเตือนลาวนะครับแต่ความจริงคืออยากจะเหน็บอยากจะแซะไทยนั่นแหละครับ นี่คือหนึ่งในเอกลักษณ์ความเป็นเขมรอย่างแท้จริงและในขณะที่หนุ่มเขมรรายนี้ทำเป็นหวังดีนะครับเตือนลาวให้ระวังโจรสยามเนี่ยประชาชนอีกส่วนหนึ่งในประเทศของเขานะครับก็เผยธาตุแท้อันเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติอีกอย่างออกมานั่นก็คือความอยากได้ของคนอื่นครับ ลองมาดูว่าพวกเขาจะบอกว่ายังไงกันบ้างชาวเขมรท่านแรกบอกว่าเป็นของชาวเขมรเพราะอดีตเป็นดินแดนเขมร ท่านต่อมาบอกว่า อาจจะเป็นพระพุทธรูปของกัมพูชาเราหรือเปล่าเพราะประเทศลาวเนี่ยเป็นดินแดนเขมรในอดีตนะ ท่านต่อมาเข้ามาบอกว่าประเทศเล็กๆนี้เมื่อก่อนไม่มีเทพเจ้าอยู่มีเพียงบรรพบุรุษเขมรเราเท่านั้นที่มีในตอนแรกนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกว่า นับเป็นข่าวที่น่าเศร้าและน่าเสียดายที่บรรพบุรุษได้สร้างพระพุทธรูปอันเป็นแหล่งโบราณคดีอันล้ำค่าของอาณาจักรเขมรซึ่งเป็นเมืองที่แท้จริงของกัมพูชาในอดีต ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งฟูนันนั้นมีพรมแดนติดกับจีนและพม่าทางทิศใต้และทะเลจีนใต้ไปจนถึงอ่าวจีนวงเล็บไม่มีเวียดนามเวียดนามไม่รู้ว่าอยู่ไหนตอนอาณาจักรเขมรตะวันตกปะทะอ่าวไม่มีอัสสัมหรือว่ารัฐอัสสัม ดังนั้นหากมีการตรวจสอบโดยละเอียดจากนักประวัติศาสตร์โบราณเราก็สามารถส่งคำขอไปที่ลาวเพื่อนำกลับกัมพูชาผู้เป็นเจ้าของดินแดนตอนนั้นเพื่อเก็บรักษาไว้ ท่านต่อมาบอกว่าตามตำราประวัติศาสตร์ของอาณาจักรพนมวงเล็บเจนละฟูนันปัจจุบันเรียกว่าบาพนมนครเขมิง อาณาจักรของเขมรทอดตัวไปจนจรดจีนพม่าตะวันตกและกัมพูชาตอนใต้ไปถึงมหาสมุทรอินเดียและมลายูทางตะวันออกของอินโดนีเซีย มีทั้งศาสนาพุทธและพราหมณ์ฮินดูดินแดนที่ลาวเรียกว่าเวียงจันทน์นั้นเมื่อก่อนชื่อละเวงจันทน์ใช้เป็นสถานที่รับแขกที่มาจากประเทศจีนนะครับ ท่านต่อมาก็มาบอกอีกว่าพระพุทธรูปองค์นี้ตามแบบจะมีลักษณะเหมือนแบบเขมรโบราณทุกประการและโปรดรู้ไว้ด้วยว่าพระสำริดหรือพระอื่นๆเช่นพระโค มักมีส่วนผสมของโลหะ11ชนิดมีทองเงินทองแดงและอื่นๆ เมื่อหลังจากเทลงแม่พิมพ์หล่อเสร็จแล้วฝังไว้500ปีก็จะกลายเป็นสีขาวตามคำโบราณว่า มีเพียงสมัยอังกอร์เท่านั้นที่ค้นพบสูตรการทำทองสำริดเป็นยุคแรกๆอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นท่านสุดท้ายแล้วกันเขาเข้ามาบอกไว้ว่า นี่คือพระพุทธรูปของเขมรเราสิ่งต่างๆจะค่อยๆปรากฏและเมื่อถึงเวลาคนมหัศจรรย์ในมหานครเขมรที่แท้จริงก็จะมาเยือน โอเคครับขอพอแค่นี้ก่อน ฟังดูเหมือนมีแต่คนหลอนกับคนเมาคุยกันเลยนะครับนี่คือความคิดเห็นบางส่วนที่พยายามจะเคลมเอาพระพุทธรูปไปเป็นของเขมรให้ได้นะครับผม และที่ผมเลือกเอาความคิดเห็นของคนที่เขาร่ายอะไรยาวๆมาให้ดูเนี่ย เพราะผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยพูดกับเหมือนกับว่ามีความรู้ครับแต่ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าสิ่งที่แต่ละคนพูดแต่ละคนโชว์ภูมิโชว์ความเป็น original นั้นจะมีรายละเอียดที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับหรือว่าที่นู่นเนี่ยแต่ละโรงเรียนแต่ละสำนักเนี่ยเขาจะสอนไม่เหมือนกันใช้ตำราที่ต่างกันอย่างนี้แหละครับความจริงในประวัติศาสตร์ของพวกเขามันจึงไม่เหมือนกัน ยิ่งคนสุดท้ายนี่นะครับหนักเลยครับพระพุทธรูปลาวเนี่ยเป็นสัญญาณหนึ่งว่าบุรุษลึกลับจะปรากฏตัวแล้วอาณาจักรมหัศจรรย์โบราณจะเปล่งประกายอีกครั้ง โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย พอมาถึงตอนนี้นะครับพอได้เห็นคอมเมนต์อะไรของพวกเขาแบบนี้เนี่ย ผมรู้สึกอยากให้ทางการลาวนะครับกล้ารับคำท้าในการตรวจพิสูจน์อายุของพระพุทธรูปจริงๆเลยนะครับหนึ่งละถ้ามันเก่าแก่จริงอย่างที่ว่าเนี่ยองค์พระเนี่ยจะกลายเป็นมรดกล้ำค่าของชาตินะครับเป็นศูนย์รวมศรัทธาของคนลาวได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นของทำขึ้นใหม่เพื่อสร้างสตอรี่อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับประชาชนลาวก็จะได้ไม่โดนหลอก และที่สำคัญนะครับไอ้พวกเพื่อนบ้านจอมเคลมเนี่ยที่พอได้ยินคำว่าโบราณแล้วออกอาการเป็น original แบบนี้เนี่ยนะครับผมอยากรู้จริงๆเลยว่าพวกเขานั้นจะทำหน้ากันยังไงนะครับถ้าความจริงมันปรากฏว่าพระพุทธรูปที่พวกเขาบอกว่าเป็นบรรพบุรุษเขมรผู้รอบรู้ศาสตร์และก็ศิลป์ทุกแขนงบนโลกใบนี้เนี่ยสร้างไว้ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับนับพันปีมาแล้วเนี่ยความจริงแล้วเพิ่งจะหล่อเสร็จเมื่อไม่นานมานี้เองผมว่าคงจะหน้าแตกละเอียดดีพิลึกนะครับ ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกนำมาเล่าในวันนี้ทุกๆท่านนะครับได้ฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงหรือรู้สึกยังไงกับความอยากได้อยากมีของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกๆท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ